สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ J Dang ก็มาอยู่ที่วัดหลวงพ่อรวยนะคะ เออข้างเข่าค่ะท่านผู้ชม ไปดูไปกราบไปขอพรหลวงพ่อรวยด้วยกันนะคะ เอ่อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ J Dang ด้วยนะคะ อืมเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วมาขอพรด้วยกันค่ะท่านผู้ชม จะขอพรเผื่อท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ตาม J Dang ไปนะคะ ขอบคุณมากๆเอาตามไปด้วยกันค่ะ เพิ่นว่าวัดหลวงพ่อได้ตัวใดก่อนค่ะ
ได้เก้าแปดกับเก้าห้าจ้า
เก้าแปดกับเก้าห้า
จ้า เพราะว่าวันที่เก้านี่วันเกิดหลวงพ่อ
วันเกิดหลวงพ่อ
จ้า
วันที่เก้าวันเกิดเพิ่นเนาะ
จ้า วันที่เก้าวันเกิดเพิ่น
เขาเจ้าเลยซื้อเก้าห้า
ตอนเพิ่นตายอายุเก้าสิบห้า แล้วก็ตอนนี้ก็เฉลี่ยอายุได้เก้าแปดเก้าเก้าแล้ว
อ๋อ อ๋อเพิ่งจะเพิ่นเพิ่งจะเสียบ่
จ้า เพิ่นเสียมาสาม
รถลูก
เนี่ยปีที่สี่แล้วจ้ะ
อ๋อเพิ่งเสีย
จ้า
คือคนคือหลายแท้ค่ะ
จ้า คนหลายหลายจั่งซี้ซุมื้อ
คนหลาย บ่
จ้า
หลายแต่เก่าแต่หลายเดือนมาบ่หลายปีมาบ่
ก็ตั้งแต่เลาเสีย
ตั้งแต่เราเสียดังมาแต่พุ่นมา
จ้า ดังมาตลอด
อ๋อบ่บ่แม่นดังญ้อนเพลงเขาร้องบ่
บ่จ้ะ บ่แคล้วคลาดปลอดภัยของดีเลามี
อ๋อ อ๋อ บ่
<laughs>
อ๋อ
เหรียญจ้ะ เหรียญพวกเหรียญพวกเลส
ส่วนมากขอพรหยังแหน่
ก็โชคลาภ ค้าขาย
โชคลาภกับค้าขายอ๋อ
จ้า ก็ขอหยังได้เราก็ขนไก่เลา พวงมาลัยเลา
อืมมีบ่
มีจ้ะ
มีให้บูชาบ่
มี มี มีให้บูชาถ้าสมหวังแล้วก็มาแก้
อ๋อ อ๋อส่วนมากบนบ่เอาหยังบน
ก็บ่ เราก็เว้าไปเลยว่าเราอยาก
อ๋อ
ขอพรอิหยังเลา
อ๋อค่ะค่ะ
เราก็บอกว่าถ้าสมหวังแล้วสิมาใหม่
อ๋อ
จ้า
จะขอสมหวังแล้วจะมาใหม่เนาะ
จ้า
ขอซุอย่างล่ะเนาะ
ขอเอาเลย ขอซุอย่าง <laughs> จ้า
<laughs> ขอสุขภาพแข็งแรงขอแคล้วคลาดปลอดภัยขอร่ำรวยถูกหวย
แม่น แม่นจ้าจ้า
เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ที่หนึ่งแล้ว คนถูกรางวัลอยู่นี่ก็หลาย
ค่ะ ฮะ บ่บ่โอ๊ยไปสั่นเฮาเข้าไปขอค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า จ้าจ้า
อ๋อค่ะ นี่ทางเข้านะคะมีการตรวจมีหยอดยาแล้วก็หยอดเจลแล้วก็ใส่แมสกันนะคะ บรรยากาศภายในวัดค่ะ เดิน เดินตามเขาค่ะท่านผู้ชม ภายในวัดค่ะท่านผู้ชม อ๋อจะเข้าตรงนั้น นี่ค่ะบรรยากาศ J Dang ยังไม่เข้าเพราะว่าเดือนสกาวเขาไปเดินนู่น ไปตามเดี๋ยวจะหลงกลุ่มค่ะท่านผู้ชม เอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ตามเดือนสกาวไปค่ะ อ๋อเขาพามาตรงนี้ก่อนค่ะท่านผู้ชม เป็นพระธาตุหรือเปล่าอ๋อเดินเวียน อ๋อ เช้านะคะเจ็ดโมงมาถึงนี่เจ็ดโมงยี่สิบรถจอด คนเยอะมากอ้าวเจ๊แดงมาไทยก็หลงพูดไทย <laughs> ฮ่าฮ่า หลงพูดไทย ในคลิปนี้นะคะ โอ้คนมากมาย เดินเวียนหรือเขาเดินมาจากไหนอะ คนเดินมาจากไหนอะ ไม่ใช่เดินเวียน อ๋อตรงนี้ละมั้ง มาเรียงคิวอ๋อ เรียงคิวเข้าค่ะ เรียงคิวกันบ่ เรียงคิวเข้าแม่ เดี๋ยวไม่ได้เข้าง่ายเด้
เรียงคิวแม่
มาแม่
ไปไปเรียง
โอ้มาตั้งนานไม่ยืนเรียง เออ มามามา นู่นค่ะท่านผู้ชม ทางเขา นู่นเขาเจ้าเดินเรียงคิวเราต้องต่อแถวยาวไปนี่ โอ้ย ไม่น่าล่ะเขาแฟนคลับเขามาคอมเมนต์ว่า ให้มาแต่เช้าไม่งั้นจะเดิน จะเดินเรียงแถวตากแดด เพราะคิวยาวเขาบอกวันเสาร์อาทิตย์คิวยาวมาก ภายในวัดค่ะ คนเยอะ วันเสาร์วันอาทิตย์ด้วย เมื่อกี้เจอแฟนคลับเจ๊แดงมาจากชลบุรี ได้ถ่ายภาพร่วมกัน นี่ค่ะโอ้ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ วัดหลวงพ่อรวย ขอพรอธิษฐาน ค่ะท่านผู้ชมประตูทางเขา คนหลายหลาย ยืนสามแถวสี่แถว
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วย คาถาบูชาหลวงพ่อนะคะท่านผู้ชมไปพร้อมกันคลิปนี้เลยเนาะ
จำเพลงเข้ามาพูดหรือเปล่า ตั้งนะโม
แม่
เอา
สามจบ
เออตั้งนะโมสามจบแล้วก็
ลองดิใครร้องได้
อธิษฐานเลยนะคะผ่านหน้าจอนี้นะคะนะ
ใครร้องได้
พี่นิว นิวมันยางขางใหญ่แม่มองไม่เห็น
กลับออกมาทางเก่าบ่
หลวงพ่อรวยนะครับท่านผู้ชมใครไหว้แล้วจะรวยใครดูคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆเหมือนกันเนาะ
โอ้คนเปิดเพลงหลวงพ่อรวย วัดตะโก
ใครไม่ใครยังไม่มีโอกาสมาก็
ชาติหลวงพ่อรวย
มานะคะ
โอ
ขนาดเราไม่ได้มามีโอกาสแต่ว่าเราก็ยังมานะ
้
เพราะว่าความรวยมันรอกัน
ลองตามเสียงเพลงค่ะท่านผู้ชมมีเพลงตามสายมากเจ๊แดงเลยลองได้
เนาะแม่เนาะ เพราะเพราะว่า ความรวยมันรอไม่ได้เนาะ
ปวดน่ะ
ความรวยมันรอไม่ได้
ความรู้ เอา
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 แม่นตัวตามเพลงเนาะ
ให้ดู
ความจนมันรอได้แต่ว่าความรวยมันรอไม่ได้ข้างหน้าแล้วเนี่ย
เดือนสกาว มดชแนล
เราจะเข้าไปรวยไปด้วยกัน
นะคะ
วัดหลวงพ่อรวย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คนมาเข้ามาแต่เสาเลยแต่ว่าคนมาแต่เสากว่าเฮา แต่ว่าที่สำคัญจะเรื่องรองเท้า เรื่องกระถิ่นไว้นี่แหละเพราะว่ามันหลายมันมองมาเห็น
โอ้แน่นค่ะท่านผู้ชม
ได้มองดีๆสาธุ
เบิ่ง ปอเปียขาดบ่ได้เด้ของเล่นเต็มบ้านแล้ว ดูดูดูโน้นดู
ถ้าดูกันด้วยก็ไปจองไปเจอกันที่ตรงโน้นเด้อ หน้าโบสถ์เลย เออ ถ้าลงกันก็ไปเจอที่หน้าโบสถ์
ใครมาวันเดียวกันกับเจ๊แดงบ้าง
ส่วน
อ่าทักเข้ามาหน่อยนะคะ
ใครมาวันนี้ก็ทักมาเลย
นี่ค่ะ ฮะ ฮะเขาบ่ให้ไลฟ์สดบอก
ไปไลฟ์สดเจ๊
เขาบอกไม่ให้ถ่ายไม่ให้ไลฟ์สดนะแต่เราก็เห็นคนถ่ายเยอะอยู่
ไม่ถ่ายแต่ก็ไม่ให้ไลฟ์สด
นะ อ๋อถ่ายถ่ายเป็นคลิปได้ค่ะ
ด้านหน้าคนแน่
เจ๊แดงถ่ายด้านนอกนะคะท่านผู้ชมเอากล้องซูมเข้าไปใกล้ๆเอาร่วมขอพรด้วยกันนะคะ อ่าไปถ่ายข้างหน้าคงไม่ได้แต่เจ๊แดงก็เห็นคนถ่ายเยอะมาก ร่วมขอพรด้วยกันค่ะสาธุสาธุ เดี๋ยวไปถ่ายด้านอื่นดู เจ๊แดงก็ใช้เวลาอยู่นี่นานพอสมควรเนาะค่ะ เดือนสกาวเขาออกไปเบิดละมั้ง เจ๊แดงก็ ดูดูพาท่านผู้ชมดู ก็ ทำบุญทำทานกับปู่อธิษฐานสองรอบสามรอบขอให้ เอฟ ซี ถูก ขอให้ เอฟ ซี ถูก ไปกับเจ๊แดงเจ๊แดงบ่นว่า ให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีขอให้ เอฟ ซี ของเจ๊แดงรักเจ๊แดงแล้วก็ขอพร ขอให้เราถูกด้วยกันไปห้างวดแล้วเจ๊แดงจะกลับมา ถูกติดต่อกันไปห้างวดแล้วเจ๊แดงจะกลับมาไหว้อีก นะคะแล้วก็ขอต่อไปก็ขอให้ถูกด้วยกันไปเรื่อยๆแต่งวด ขอห้างวดแรกก่อนนะคะท่านผู้ชม จ้แดงก็ได้ไหว้สองรอบสามรอบ ใช้เวลาอยู่ในนี้นานอยู่ จนจะกาวกับกลุ่มเขาออกไปแล้วมั้ง เมื่อกี้คนแน่นมากค่ะ จ้แดงก็เลยไม่ออก ก็เที่ยวมาไหว้ขอพร ทางออกค่ะ นี่ค่ะ คำขอพรจะสำลิดผลไม่สำลิดผล จ้แดงก็ ไม่ ได้ติดใจนะคะท่านผู้ชมก็อยู่ที่บุญวาสนาของเรา ว่าจะถูกไหมกี่งวด พอถูกรางวัลใหญ่ๆถ้าบุญเราไม่ถึงก็ไม่ได้ ก็ ภาวนาอธิษฐานไปอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม ขอให้สำลิดผลก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ คนก็มาเยอะมาก ค่ะท่านผู้ชม
หมดยัง
มาหารองเท้าไม่ใช่อะไร เดินมาหารองเท้า อ่ะเดินออกไปกับ จ้แดงแล้วก็ดูคนด้วยนะ นะดูคน สวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
มุกดาหารครับ
ยโสธรโอ้มาไกลเนาะ
มุกดาหารจ้า
มุกดาหาร จากไหนคะมาจากไหนคะ จากไหนคะ
จากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ คนสวย แต่คนสวยๆงามๆ สวัสดีค่ะมาจากไหนคะ ลพบุรีโอ้รู้จัก จ้แดงคนเดิมไหมเนี่ยถามถามมาเนี่ยมีใครรู้จัก จ้แดงมั่งแถวนี้ไม่มีใครรู้จักสักคนมั้ง จ้แดงคนเดิม เอ้าถ้าอีสานบ้านเรารู้จักกันหมดเนาะ ดูดูดู ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เจ๊รู้จัก จ้แดงหมดเด้อเด้อท่านผู้ชม สวัสดีค่ะมาจากไหนคะ มาจากไหนคะ
มาจากชลบุรีจ้า
ชลบุรีจ้าโอ้มาไกลค่ะท่านผู้ชม
เจ๊แดงตัวนี้
พระเจ้า พระเจ้าบ่หูจัก จ้แดงน้องมั้ง
เจ๊แดงบ่เนี่ย
แม่นถามมาหลายคนเหรอ
ฮะ
ถามมาหลายคนบ่มีไผหูจัก จ้แดง <laughs> คนไทย
มีรู้อะไร เอฟซีติดเอ่อติดตาม จ้แดงอยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะมาจากไสค่ะ
มาจากสมุทรปราการค่ะ
เออ โอ้ข้อหัวคนนะค่ะเนอะ
เอาไปเคาะก่อนไปเคาะก่อน
มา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 
คุณรอไว้นะเดี๋ยวท่านวนกลับไปท่านจะวนไปฝั่งนึงก่อนแล้วก็วนกลับไปอีกฝั่งนึงอ่ะ
อ่า ถอดรองเท้าก่อน สาธุค่ะสาธุสาธุ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้สุขภาพแข็งแรงสาธุค่ะ รู้จักเจ๊แดงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ซื้อหรือยังหวยงวดนี้ หวยเด่นตัวไหน ดังตัวไหนรู้หรือยัง
รวมความรวมรวมกันไว้
โอ้ บางคนก็มีคนหูจักอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่กล้ามาทักเฮา อ้าวเดือนสกาว เคาะแล้วเคาะอีก อ๋อ สาธุสาธุสาธุ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บจะได้ความไข้ยังมี ฮะ ปอเปียถูกอุ้ม ข้อสองเทีย <laughs> เอาหลายก็มือดูหลายก็มือ
ได้หลายกูมู
เฮ้ยไปใส่หอบแต่ของเล่น ค่ะท่านผู้ชม พูนยืนอยู่พุ่น
เปียโดนลูกหัวด้วยปู่ลูกหัวให้ด้วย
อืม
สองรอบเลย
อืม อืมค่ะท่านผู้ชม เรียนกลางน้ำ เรียนกลางน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมอ้าวปอเปี๊ยะอย่าเดินไปมันจะตกนะครับ อืมศาลากลางน้ำ โอ้สวยงาม พาสิไปไหว้ พระในโบสถ์ก่อนค่ะท่านผู้ชมจังออกไปครับ น่ะ สองตัวไม่ใช่นาคลูกกังหันปั่นน้ำ ไป ไปกลับ
ระวังตกน้ำนะ สาธุสาธุกันนี่ สาธุก่อน
นาค พญานาคตัวใหญ่ หลีกทางให้เพิ่นถ่ายรูป นี่ค่ะท่านผู้ชม โบสถ์ ที่สรีระสังขาร อ๋อมีชั้นสองบ่ได้ขึ้นไปชั้นสองเนาะ มีสองชั้นคนก็ขึ้นไปอยู่เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงไปถึงแต่ชั้นแรก แล้วก็ไหว้ขอพรไปแล้ว พระธาตุสรีระสังขารก็เห็นแล้วเนาะที่เจ๊แดงถ่ายให้ดู สี่ปี ไปไล่ก็เป็นวัดเป็นไอค่ะท่านผู้ชม <coughs> วัดนี้อยู่ เหมือนกลางทุ่งนานะคะท่านผู้ชม วัดอยู่กลางทุ่งนาที่จอดรถก็ทุ่งนาเนาะแต่ว่าถ้าเข้ามาในวัดนี้แล้วอลังการมากค่ะ เข้าไปไหว้แน่นี่บ่หรอก
เดี๋ยวปู่จะมาตรงนี้มั่งเลยมาทำสังฆทาน
พระแก้วมรกต เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหว้ในโบสถ์กันเนาะ ปิดทองค่ะท่านผู้ชมปิดทองพระในโบสถ์ หลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญยฤทธิ์หลวงพ่อรวย ค่ะ เดือนสกาวกำลังติดอยู่คน ปอเปียกำลังข้านขึ้น <laughs> ขอพรนำกันค่ะท่านผู้ชม หลวงพ่อรวยอยู่ด้านล่างนะคะท่านผู้ชม หลวงพ่อรวย อยู่ด้านล่าง ขอพรด้วยกันค่ะ ขอพรให้สมหวังขอพรให้รวยรวยรวย รวยทรัพย์สินเงินทองรวยน้ำใจรวยรวยจิตใจรวยบุญสุนทาน รวยโชคลาภถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งธันวา สาธุสาธุสาธุค่ะ วายออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้โบสถ์ใหญ่ เอ้า อลังการคือกันค่ะท่านผู้ชม โบสถ์ใหญ่ใบเสมา ขึ้นไปเบิ้งเอ้ยจุดจุดจุด อะไร โอ้ สาธุ โอ้พระใหญ่ อืมปะเปียอยู่นี่ตัวสัน ไหว้ขอพรนำกันค่ะท่านผู้ชม
เอ้า โอ้
มาแอบเบิ่งเพิ่นนะอธิษฐาน ไหว้ขอพรนำกันค่ะท่านผู้ชม
ขอพรค่ะโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ขอพรอธิษฐาน จิต เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี ทานจิตเป็นเด็กดี ดีมาก
ไหว้พระเสร็จแล้วกลับนะคะท่านผู้ชม กลับแล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆไปทุกคนได้รับพรกับ Jedank ดูจนจบคลิป ก็ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะคะ
ฮะ
เฮ้ย
ขี่ควายตัวใหญ่ครับ
โอ้ ชอบใจถือใจ จะกลับบ้านไหมเนี่ย จะกลับบ้าน
ไก่ตัวใหญ่อยู่นี้
ไก่ตัวใหญ่อ๋อไก่ตัวใหญ่
ไก่ตัวใหญ่
<laughs>
จริงว่าตัวใหญ่
งวดตัวใหญ่ควายควายลูก ไก่ตัวใหญ่ตรงนี้ นะคะไก่ตัวใหญ่ เปิดเพลงตลอดค่ะท่านผู้ชมเปิดเพลง
เดี๋ยวเพลงมันติด
หลวงพ่อรวย มาถึงนี่ดอกมั้ง มาถึงนี่ดอกมั้งปอเปียะครับ จะกลับบ้านจะขี่ควายกลับบ้านโอ้ยมันจะตกลงมาไหมลงมาไหม ลงไหม บ่ลง ทำไมไม่ลงเออเพิ่นเห็นสาวๆเพิ่นอยากลง <laughs> เห็นสาวๆจ้องตาเป็นมันเลย โอ้สาวสวย จ้องตาเป็นมันเลยปอเปียะนะ
ยายเลยของเล่น
อยากของเล่นลงมาถ้าอยากของเล่นน่ะ ลงมาลงมา โอ้ อยู่นี่แหละไม่ต้องกลับละ จะขี่ควายกลับบ้านไหม ขี่ควายกลับบ้านนะ โอเคค่ะท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะเอาไว้ ก่อนจะกลับไว้ก่อน อ้าวขอพรค่ะท่านผู้ชม อธิษฐานจิต
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
ขอหา ขอให้ครอบครัวผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญ
จ้ะ
บ่
ขอให้ครอบครัวของผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญนกแป้ง ว่าเนาะค่ะนกแป้งสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ